ผสมน้ำหอมไว้ใช้เองค่ะ อุ้ยมีล้นด้วยอ่ะ <laughs> ล้น ยินดีต้อนรับสู่ช่องไป๋บิวตี้นะคะ กลับมาพบกับแม่ไป๋อีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่ไป๋ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมาผสมน้ำหอมไว้ใช้เองนะคะ คลิปนี้ก็คือเนื่องจากตอนแบบช่วงก่อนนะ เมื่อ สองสาม ปีก่อนแม่ไป๋กลับไปที่เชียงใหม่เนาะ แล้วไปเจอแบบเพื่อนสมัยมัธยมอ่ะ พอเจอกันแบบไม่ได้เจอนานใช่ไหม ก็แบบเจอกันก็คิดถึงก็เลยวิ่งเข้าไปกอด เอ้ยคิดถึงกอดอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้แบบกลิ่นตัวเพื่อนหอมมากก็เลยถามเพื่อนว่า เฮ้ยแกใช้น้ำหอมอะไรทำไมหอมจัง เพื่อนก็เลยบอกว่าเออน้ำหอมเนี่ยซื้อมาจากร้านน้ำหอมที่แบบเขามาผสมเองอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเอ้ยเกิดไอเดียแต่ว่าคือผ่านมา สองสาม ปีนะคะ เพิ่งจะนึกได้นะคะ ก็เลยเอ๊ะอยากผสมน้ำหอมไว้ใช้เองบ้างก็เลยแบบไป search ในอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ไปที่แอป Shopee นะ อันนี้คือไม่ได้สปอนเซอร์นะ ซื้อมาใช้เองจริงๆ แล้วก็เลือกน้ำหอมตามกลิ่นที่ต้องการ แล้วจะมาผสมเองในคลิปนี้นะคะ สำหรับใครที่อยากจะผสมน้ำหอมเองนะ ไปดูกันเลย อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นชุดน้ำหอมที่ผสมเองที่ซื้อใน Shopee นะคะ ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ค่าส่งประมาณ เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ คือไม่รวมค่าส่งเนาะ ค่าส่ง ค่าส่งก็ประมาณ เอ่อ บวกเข้าไปอะจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> นะคะ ก็เออ นั่นได้ชุดนี้มาก็จะมี นี่เดี๋ยวเปิดให้ดู กลัวมันร่วงนะ เดี๋ยวขอวางก่อนนะ เป็นตัวน้ำหอมนะคะ อันนี้เป็นน้ำหอมประมาณ สามสิบห้า มิลลิลิตรนะคะ เป็นกลิ่น Chloe โบครีมนะคะ เออ ก็มันก็ไม่แบบน้ำหอมให้เลือกเยอะมากนะ แม่ไป๋ก็เลือกสูตรนี้มา มาลองใช้ก็แบบไม่เคยใช้เนาะ ก็อยากจะลองดูเหมือนกันเนาะ ปกติก็ซื้อน้ำหอมทั่วไปอ่ะ เออ ที่เขามีขายกันแต่ว่าอยากลองผสมเองนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแอลกอฮอล์สำหรับผสมน้ำหอมเนาะ ก็จะมีสองขวดมาให้นี้นะคะ เออ นะ เขาก็แพ็คบรรจุมาให้อย่างดีนะคะ ไม่ต้องกลัวแตก แล้วจะมีแบบ เนี่ย เออ แพ็คมาอย่างดีนะคะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงขั้นตอนการผสม ซึ่งแม่ไป๋จะใช้ขวดนี้นะคะ เป็นขวดพลาสติกที่ขวดนี้ใช้งานหลายคลิปนะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปการ DIY สเปรย์ฉีดหน้าเอง หรือว่าจะเป็นคลิปการเออมหัศจรรย์น้ำซาวข้าว เอาไว้หมักผมก่อนที่จะสระ ซึ่งมันสามารถใช้งานได้นานมากเลยนะขวดนี้ เดี๋ยวแม่ไป๋ก็จะมาผสมน้ำหอมเนาะ เออ แล้วก็แบบทดลองใช้ในขวดนี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวพอทดลองใช้แล้ว work ค่อยไปซื้อขวดน้ำหอมที่แบบดีๆ สวยๆ เก๋ๆ มาใช้ต่อนะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นนะคะ แม่ไป๋จะผสมคือจากที่ศึกษาข้อมูลเนาะ ให้ผสม เอ่อ เอ่อ อัตราน้ำหอมเนี่ย เออ หนึ่งส่วน ผสมน้ำหอมหนึ่งส่วนต่อแอลกอฮอล์สามส่วน เดี๋ยวจะมาผสมด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นก็เปิดฝาเนาะ พอดีไม่มีที่วางก็ถ่ายอย่างนี้แล้วกันเนาะ ทุลักทุเลนิดนึง โอเค ค่อยๆแกะก็แกะได้แล้วนะ โดยแม่ไป๋นะคะจะเอาขวดน้ำหอมนะคะ มาประกบตรงฝาแบบนี้แล้วค่อยๆเท เฮ้ยมันก็มีหกบ้างอ่ะเพื่อนๆ อ่าหนึ่งต่อสามนะคะ อันนี้ก็คือเกือบเต็มเนาะ ถึงตรงนี้แล้วก็ใส่ที่เหลือก็ใส่น้ำหอม แล้วก็จะมาเทส่วนผสมของ หัวเชื้อน้ำหอมนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อุ้ยหอมมากนะคะ หอมจริง นะคะ แล้วก็เท กลัวหกอะเสียดายอะ ว้าย นี่นะคะ แล้วก็เหลือพื้นที่ให้มันได้แบบเขย่าเขย่าด้วยนี้ก่อนนะคะ อุ้ยมีล้นด้วยอะ <laughs> ล้น ผสมนะไม่ต้องเขย่าเนาะ ก็แค่แบบ ให้มันเข้ากันเนาะแบบเนี้ย เฮ้ย จะรู้สึกว่าแบบส่วนผสมมันเข้ากันเนาะแบบ กลิ่นหอมมาก หอมหวานหอมอ่อนๆ แม่ไป๋คิดว่าสามารถแบบใช้ได้ทุกโอกาสเลยนะ ก็เป็นอีกเอ่ออีกวิธีหนึ่งนะคะสำหรับใครที่อยากจะผสมน้ำหอมไว้ใช้เองนะคะ ก็สามารถไปซื้อส่วนผสมหรือว่าชุดผสมน้ำหอมจากในอินเทอร์เน็ตแล้วก็มาผสมเองได้นะ เออ นั่นแหละ โอเค คลิปนี้แม่แม่ไป๋ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วคอมเมนต์กันมาว่าคุณเคยซื้อน้ำหอมมาผสมไว้ใช้เองหรือเปล่า หรือว่ากลิ่นน้ำหอมที่คุณชอบใช้เนี่ยกลิ่นอะไรนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ยหอมอะ หอมแบบผู้ดีหวานเข้ากับชุดเลยเนี่ยหวานมาก